แล้วก็มีพี่เจนนี่เทียนโพสุวรรณครับ
โอ้ย จบซีซั่นแล้วจะไปหาพี่กุ้งบ่อยๆจะได้เจอดารา
มันก็มีพี่เจมส์ af8
อันนั้นใครจะไปดู
พี่เจมส์นี่ไปอยู่
บ้า
backstage I'm just kidding honey
เดินแบบเหรอพี่
พอเล่นด้วยแล้วก็เอาใหญ่นะครับ
เดินแบบเหรอจะไปอยู่ด้าน
ผมไม่ใช่เพื่อนเล่นพี่นะครับ
งอนกันดีเนาะ
จับกันเป็นน้องไง
ปล่อย
ผมขอเป็นคนเปลี่ยนเสื้อแล้ว
มือไป
งอน
กัน
มือไปมือไป
จำ
ผมเป็นคนเปลี่ยนเสื้อให้นางแบบ
ผมยุ่งกับผม
อืม ไอ้โรคจิต
นั่นแหละผมแค่นี้
ไปนะ ไปนะเฟรม ผมขอเป็นคนเปลี่ยนเสื้อให้นางแบบ
อุ้ยขอโทษ ไม่อ่ะ
จอยหยิบ หน้ากุ้งให้หน่อยดิอันนึง
จะกินเหมือนกัน
จะหยิบอะไรวะ
จอยกินข้าวเสร็จไปทำทรงผมใหม่นะ มันกระเซิงมากเลย
อ่า
มันไป
ไม่แคร์
ไหนมาทำอะไรมา
ในเมื่อหัวมันสุดขนาด
อืม
ตรวจเช็คตลอดเวล
นี้แล้วก็
อืม
เป็นห่วงเป็นใย
า
อืม
ตลอดเว
ไม่อยากให้น้องดูดีตลอดเวลา มัน on air ตลอด 24 ชั่วโมงไง
เนี่ยอยากมองอยากมอง
อุ้ยปลาหมึกอร่อยไหม
พอเลยเอาไหมนี่อีก
ไม่เอาไม่ไง อย่าเยอะได้ปะคนแซวเนี่ยอย่าเยอะได้ปะ
ในแววตาทั้งคู่
ก็คิดจริงอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
ฮะ
ไม่รับรู้อะไร
ไม่รับรู้อะไร
ช่วยเคลียร์รอเรือด้วย
ต้องเป็นพี่แพรวร้องเพลง
เธอยังคง
เดี๋ยวจบซีซั่นไปเดี๋ยวชีวิตเราจะหาไม่
ทีนี้มันก็คือกุ้งอ่ะ
เดี๋ยวจบซียาวไป
อุ้ย
พอเหอะเลิกแล้ว
เดี๋ยวจบ A สั้นไป
พอเหอะ
เดี๋ยวจบ F minor สั้นไป
จบซีซั่นแล้วชีวิตเราจะสั้นอย่าแซวมาก
เอาเอาเอา
น่าจะไม่จบนะ
เอ้า
ชีวิตอะ